สวัสดีครับหมู <laughs> มืดตื่นเลย สวัสดีครับหมูทดลองครับผมวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับเวลา อีกห้านาทีเก้าโมงเช้านะครับแปดโมงห้าสิบ ห้าสิบสี่นะครับผม มาส่งหลานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ภารกิจเยอะมากนะครับผม <laughs> ไม่เยอะนี่หว่า ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับวันนี้น่าจะน่าจะนะครับก็ออกไปข้างนอกนะครับก็จะถ่ายทำอยู่ใน ไม่ให้อยู่ อยู่นอกบ้านนะครับ น่าจะอยู่นอกบ้านนะครับผม ไปนู่นไปนี่นะครับผมโอเค วันนี้รถติดมากนะครับแล้วก็ไบเทคบางนารู้สึกจะรับปริญญาด้วยมั้งครับก็เลยรถค่อนข้างหนาแน่นนะครับตอนนี้อยู่ตรง เอ่อมอเตอร์เวย์นะครับที่จะเข้าไปพระรามเก้า รถยาวไปถึง ยาวไปถึงเอาเตอร์ริงเลยนะครับ ติดมากครับผมหรือว่า หรือว่ามันเป็นตอนเช้าครับตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวนึกอะไรนึกขึ้นนึกอะไรขึ้นมาได้ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับผม
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
ตอนนี้มาที่ท็อปเซ็นทรัลบางนานะครับผม เอ่อไม่มีที่จอดรถเลยครับ นี่เพิ่งจะเก้าโมงสี่สิบเก้านะครับห้างยังไม่เปิดนะครับ เปิดแค่ท็อปนะครับ ไม่มีที่จอดแล้วครับ จอดได้ประมาณถ้านับไม่ใช่แค่ตรงท็อปนะครับน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับมาซื้อของที่ท็อปกันหมดเลยเหรอครับ น่าจะไม่ใช่นะครับผม นะครับแต่ไม่มีที่จอดแล้วครับ เราอ่ะมาซื้อกับข้าวที่ท็อปนะครับ แต่ไม่มีครับ อืมที่จอดรถท็อปก็เต็มนะครับ ไม่รู้เต็มเพราะอะไรนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่มีไม่มีวี่แววเลยนะครับ โอ้คนโชคดีก็มีนะครับ บางคนก็จอดนะครับได้จอดบางคนก็ไม่ได้จอดนะครับวนอยู่ในเงี้ยแหละครับ วนแม่งตรงนี้แหละครับ ปัญหาเดิมๆนะครับผม จะไม่มีที่จอดรถเลยนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับเบื่อมากเลยครับ ตอนนี้เที่ยง เอ้ยไม่ใช่เที่ยงห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะไป ที่เมกะบางนานะครับไปธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับขับไปเรื่อยๆนะครับรถน่าจะไม่เยอะแล้วนะ ผมว่านะ พักนี้ผม เป็นมาตั้งนานแล้วแต่พักนี้บ่อยมากก็คือว่าจะหงุดหงิดนะครับน่าจะมี frustration เยอะนะครับเวลา ขับรถหรือว่าอาจจะมีในชีวิตประจำวันอยู่แล้วมันก็เลยมา มา มาออกมาตอนขับรถหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับสังเกตไหมครับว่าผมเวลาผมขับรถจะมีอาการหงุดหงิด นะครับออกไป สองสามครั้งเอ๊ะ ครั้งเดียวเองมั้ง <laughs> ขับรถไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านนะครับ มีมอเตอร์ไซค์จี้ตูดอยู่นะครับให้เขาไปก่อนดีกว่านะครับ เพื่อการปลอดภัยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเมกะบางนา let's go มาถึงนะครับเมกะบางนาแต่ไม่รู้ผมจอดไว้ จอดรถไว้ที่ไหนนะครับ ไม่คุ้นเลยครับ <laughs> อ๋อรู้แล้วตรงไหน โอเค ไปแบงค์นะครับ หรือว่าจะต้องไปกินข้าวก่อน อืมฮอกไกโดชีสเค้กเป็น มีแบบรวมๆไหมครับ รวมเท่าไหร่ครับ เอาแบบรวมแบบห้าสิบได้ไหมครับ <laughs> โอเคได้ครับอย่างนั้นก็เอารวมๆสี่สิบครับ
แยกหรือราดคะ
ราดไปเลยครับ วันนี้ดูก่อนครับขอป่ะไม่รู้ ครับตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะครับ <coughs> ออกมาจากเมกะบางนาแล้วนะครับเพื่อที่จะไปรับหลานที่มหาลัยนะครับผมพอดีหลานเขาโทรมาบอกว่าเรียนเสร็จแล้วนะครับผม ก็โอ้ยูเทิร์นไกลนี่หว่า โอเคครับเดี๋ยวไปรับหลานเสร็จแล้วก็วันนี้ก็น่าจะจบแล้วมั้งครับเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วก็ไปปิดท้ายรายการนะครับผมโอเคเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับรถติดนะครับวันนี้เป็นไรมาเหรอ โอ้ สาวๆ โอเคกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปแก้เว็บไซต์นะครับพอดี มีจดหมายเตือนมาจาก Google ครับ ต้องให้ไปแก้เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมไปแก้เว็บไซต์ก่อนน่าจะงาน หนักถ้าบอกว่าหนักก็หนักนะครับถ้า ไม่หนักก็ไม่หนักครับ <laughs> ยังไงกันแน่ครับโอเคก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีกับหมูทดลองครับผม วันนี้ไปแล้วครับ bye bye さよなら See you tomorrow ครับ